วันนี้เช่นเดิมครับ ทีมงานมุกดาหาร แล้วก็
เริ่มบักจอยแล้ว
ศรีสะเกษ
เริ่มบักจอย
อุบลเหมือนเดิมออกกำลังกายยกโต๊ะ หลังจากที่เราทำวัดสวดมนต์เช้าตั้งแต่ตีสามจนถึงแปดโมง เอาจัดโต๊ะ อันนี้ฝ่ายเสียก <laughs> ต้องเป็นแถวเป็นแนวนะเพื่อความสวยงามเนาะรองรับ คณะ ศรัทธาที่มาตักบาตรที่ศูนย์การคณะสงฆ์ภาคสิบ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดที่ทางสามจังหวัดเนาะมุกดาหารอุบลและก็ศรีสะเกษ ช่วยกันเป็นเวรประจำวัน คนสำคัญที่สุดก็คนคนแก้เสียกนี่แหละเนาะ เออ ก็ร่วมด้วยช่วยกันสังฆสะสามัคคีเนาะเป็นความสามัคคีของหมู่คณะ
ได้อยู่ตัวนั้นคือยังผมเขา ประชารัฐมาละจากนั้นก็ เอาแค่เหลือที่เราฉีดเป็นบัตร เงยนะนี่เราคือบ่ลง จอกันโพด
อ้าวเราจัดก็ตรงเปี้ย ญาติโยมมาตักบาตรเขาก็จะวางของใส่บาตรที่โต๊ะเนาะ คณะสงฆ์ก็จะได้เดินรับบิณฑบาต
มาเนาะ